ทำไมถึงมาเล่นร่วมกันได้ คือที่จริงแล้ว เราก็เล่นดนตรีกันบ่อยนะครับ ตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยละ เวลาที่มีงานที่ต้องใช้วงดนตรีเล็กๆ พวกเราก็จะจับกลุ่มกันไปบรรเลงอยู่บ่อยๆ ก็เลยเรียกว่ารู้ใจกันนะครับ ทำงานเข้าขากันได้ดีนะฮะ
ตอนแรกก็ไม่รู้นะครับก็เราก็ตั้งโปรเจกต์ขึ้นมานะครับเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่า The Magical Lamp นะครับก็นำเอานะครับดนตรีสากลกับดนตรีไทยเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะครับตอนแรกก็เราก็เล่นสนุกสนุกกันนะครับก็ ให้แต่ละคนเนี่ยถ่ายคลิปมานะครับก็เราก็จะมีไกด์ให้แล้วก็ถ่ายคลิปมาแล้วก็ทีนี้เราก็มาร่วมเล่นกันนะครับก็มีหลายบทเพลงที่เล่นไปแล้วนะครับ
ที่เลือกเพลงชมแสงจันทร์เนี่ย เพราะว่าเพลงนะคะเป็นเพลงที่มีความไพเราะ ตัวเมโลดี้ของเพลงเนี่ยนะคะ ฟังแล้วเย็นๆอ่อนหวานเพื่อนชวนทำแนวดนตรีไทยก็เลยเพลงนี้น่าจะเหมาะนะ แต่พอเพื่อนแต่งมานะคะ คนละเรื่องเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหวานนะคะ แล้วก็ความยิ่งใหญ่ ความเป็นสากลแบบเหมือนเปิดหนังอะไรดูสักเรื่องนึงนะคะ เป็นเพลง opening ได้เลยนะคะ
สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับเพลงครูคู่สมัยเนี่ยเพื่อนก็บอกว่า ลองส่งดูดีไหมเพราะเราก็ทำ วงแบบนี้อยู่แล้วก็คือแบบเหมือนว่าเป็นในทางออนไลน์นะครับพอช่วงนี้มันก็ได้มีข้อจำกัดก็คือได้เพียงเท่านี้นะครับ
ตอนแรกที่ได้รับโน้ตนะคะเอาจริงๆก็กังวลเหมือนกันเพราะว่า มันเวลามันค่อนข้างจำกัดแล้วเพลงมันเร็วมากมันมี โน้ตที่เป็น7พยางค์มี5พยางค์มาติดติดกันอย่างเงี้ยก็กลัวว่ามันจะเล่นแล้วซ้อมอัดวิดีโอส่งให้พี่เขาไม่ทันแบบเนี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายแบบเป็นอะไรใหม่ๆปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นสไตล์นี้เท่าไหร่ ก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ
เพลงนี้เนี่ยนะคะครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะคะ สอนศิลปะบรรเลงเนี่ยท่านนะคะได้ประดิษฐ์ทำนอง3ชั้นขึ้นนะคะ เป็นทางกรอนะคะสำหรับการบรรเลงนะคะ ประกอบการแสดงละครเรื่องอุเทนตอนชมแสงจันทร์โดยเฉพาะค่ะ
บทเพลงชมแสงจันทร์นี้นะครับ3ชั้นก็เริ่มจากการวางโครงนะครับผมก็วางโครงไว้ทั้งหมดนะครับ4ท่อนก็คือเป็นบทเพลงที่หลวงประดิษฐ์ไพเราะนะครับได้ประพันธ์ไว้อยู่แล้วนะครับทีนี้ก็มาเรียบเรียงนะครับท่อนที่1ท่อนที่2ท่อนที่3ท่อนที่4นะครับทีนี้ก็มาแบ่งว่าแต่ละท่อนเนี่ยจะเล่นอะไรบ้างนะครับหลังจากวางโครงเสร็จแล้วนะครับว่าเราต้องเล่นอะไรบ้างตรงนี้นะครับก็มาทำการนะครับเรียบเรียงเสียงประสานนะครับเรียบเรียงเสียงประสานก็คือเราใช้คอร์ดนะครับซึ่งบางท่อนนะครับเราก็ใช้วิธีการนะครับทำ tension อันนี้ก็เป็นการทดลองอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ tension แล้วก็เรื่องของ modulation ที่เราเปลี่ยนคีย์นะครับไปมาตลอดเวลานะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการเลือกคอร์ดนะครับสำหรับบทเพลงนี้
คือตอนเด็กๆ น่าจะสักมปลาย มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า No Dame Cantabile คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะคะ เป็นหนังเกี่ยวกับดนตรี แล้วเรื่องนี้มันเป็นแบบหนึ่งในแรงบันดาลใจทำให้เราอ่ะอยากเรียนดนตรีต่อ แล้วก็เหมือนแบบอยากสักวันหนึ่งอ่ะอยากเป็นคล้ายๆกับนางเอกที่ได้มีโอกาสไปเล่นกับวงออเคสตราใหญ่ๆ แล้วก็เป็นโซโล่แบบเนี้ยแล้วแบบเพลงเนี้ยที่พี่เขาชวนมาเล่นมันก็เหมือนสานฝันทำให้เราความฝันในวัยเด็กเป็นจริง
เวลาเป่าฟลุตเพลงไทยกับสากลต่างกันอย่างไร ที่จริงก็ต่างกันเยอะนะครับ เพราะว่าดนตรีไทยเนี่ยบางทีในหลายๆท่อนเนี่ยเราจำเป็นต้องเล่นด้วยความรู้สึกว่ามันควรจะเป็นแบบนี้ แต่ในขณะที่ดนตรีสากลเนี่ยเราอ่านโน้ตเราเล่นโน้ตเราใช้เทคนิคแบบดนตรีสากล ดังนั้นสิ่งที่ต่างกันที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ การเอื้อนนะครับ เพราะว่าเวลาที่เป่าขลุ่ยเนี่ยมันก็จะต้องเอื้อนโน้ตเพื่อให้มันมีความนุ่มความไพเราะขึ้น ในขณะที่เวลาเล่นฟลุตเนี่ยการเอื้อนของฟลุตมันไม่นุ่มเท่าการใช้ขลุ่ยแบบดนตรีไทยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของเทคนิคอะไรก็ที่จริงก็มีความใกล้เคียงกันระดับหนึ่ง
แล้วทีนี้พอเราเลือกคอร์ดเสร็จแล้วทั้งหมดใช่ไหมแล้วทีนี้เราก็ไปทำนะครับเรียกว่า score reduction นะครับ score reduction เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับว่าเรานะครับจะวางบทบาทนะครับแล้วก็ตำแหน่งว่าใครนะครับจะเล่นอะไรตรงไหนนะครับแต่ตรงนี้นะครับเราออกแบบมานะครับก็ได้รับนะครับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องโหมโรงที่มีฉากหนึ่งที่ครูสอนนะครับหลวงประดิษฐไพเราะเนี่ยนะครับพูดบอกว่า ต้นไม้ใหญ่นะครับจะต้านทานแรงช้างสารได้ก็ต้องมีรากที่แน่นหนาแล้วก็มีรากที่มั่นคงนะครับตรงนี้ก็เลยได้นำนะครับแนวคิดตรงนี้นะครับมาทำเป็นในลักษณะของการเรียบเรียงสำหรับวงออเคสตรานะครับทำนองหลักก็จะเป็นทำนองหลักของดนตรีไทยเลยแล้วทีนี้ก็ผสมผสานด้วยวงออเคสตรานะครับ
ชอบท่อนไหนนะคะ ความจริงก็ชอบทุกท่อนเลยนะคะ ที่เพื่อนแต่งมา เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เล่น หลายเครื่องดนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้หลากหลายอารมณ์มากเลยนะคะ ก็เลยชอบทุกท่อนเลย ก็จะบางท่อนก็จะหวาน บางท่อนก็จะเร็ว ให้ความยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ จุดที่ชอบมากจริงๆที่เป็นจุดเด่นเลยนะคะ เหมือนจุดเปิดซาวเปิดหนังอะค่ะ
อย่างท่อนเปิดนะครับก็ให้รู้สึกว่ามันแข็งแรงนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับออกมาแล้วทีนี้ก็บวกกับนะครับบรรยากาศของดนตรีไทยที่เข้ามานะครับบวกกับเปียโนนะครับแล้วทีนี้ก็เล่นสลับไปสลับมานะครับกับวงออเคสตรานะครับประมาณ2ท่อนนะครับท่อน1กับท่อน2นะครับแล้วก็มีท่อนนะครับที่เป็นเปียโนโซโล่เนี่ยตรงนี้ก็จะใช้นะครับเป็นกลอนในลักษณะของคล้ายๆกลอนดนตรีไทยแต่ยังอยู่ในรูปแบบนะครับของ harmony แบบตะวันตกอยู่นะครับ
ที่จริงผมชอบทุกท่อนนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ การเอาบทเพลงไทยมาบรรเลงในสไตล์ของดนตรีสากลอยู่แล้ว แต่ถ้าชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นท่อนที่เปลี่ยนคีย์ละมั้งครับ เพราะว่า คือผมชอบเพลงที่มีการเปลี่ยนคีย์ในเพลงมันทำให้รู้สึกว่าเพลงมันมีความ สว่างมากขึ้นสดใสมากขึ้นประมาณนี้ครับ
ก็ตอนแรกจริงๆที่ได้รับโน้ตนะคะ ก็ยังจินตนาการไม่ออกเลยว่า เพลงมันจะเป็นยังไง ก็จะได้ยินแค่แบบ track ตัวเอง แล้วพอพี่เขาตัดต่อมาเรียบร้อย พอส่งมาอุ้ยมันเจ๋งมากอะมันเหมือนกับเราได้เหมือนเป็นโซโล่จริงๆอะแล้วก็มีดนตรีไทย มีออเคสตรามาเล่นกับเราแบบเนี้ย แล้วคนที่บ้านเนี่ยค่ะเห็นก็แบบโหแชร์กันหลายรอบมาก วันหนึ่งคือดู repeat กันหลายรอบเลย ก็ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ได้มามีส่วนร่วมในวิดีโออันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ที่ชวนแล้วก็พี่อีก2คนที่เล่นดนตรีไทยกับฟลูตด้วยค่ะ
ก็โครงสร้างทุกอย่างนะครับก็ยังเป็นนะครับเป็นเมโลดี้นะครับของดนตรีไทยทั้งหมดเลยแต่ทีนี้เรานะครับใช้วิธีการ เขาเรียกว่ามีโครงสร้างหลักไว้อยู่แล้วแล้วทีนี้เราก็ต่อเติมนะครับเสริมแต่งเข้าไปนะครับแล้วก็จบลงนะครับ
ก็สิ่งสำคัญในการอัดเสียงนะคะ ก็คือการเล่นให้ตรงกับเสียง metronome อย่างตอนแรกที่ได้ track มาก็จะฟังหลายๆรอบให้เราชินกับความช้าความเร็วของเพลง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแบ่งท่อนซ้อมกับ metronome เปล่าๆก่อน แล้วพอเราเล่นได้ทุกท่อนแล้วปุ๊บก็ค่อยมาอัดเสียงทีหลังแบบนี้ค่ะ
ในอนาคตเนี่ยดนตรีไทยกับดนตรีสากลที่นำมาเล่นผสมกันเนี่ยน่าจะเป็นเอกลักษณ์เด่นที่สุดของการผลิตบทเพลงไทยเพื่อไปสู่สายตาของประชาชนชาวโลกในชาติอื่นๆนะครับ
อยากเห็นเอาเครื่องดนตรีไทยนะคะ ไปเล่นได้กับ เพลงในทุกๆเพลงทุกๆแนวแบบว่าดนตรีไร้พรมแดนอะไรแบบนี้ค่ะ น่าจะสนุกนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็น้องนะครับที่มาช่วยกันนะครับในการสร้างสรรค์บทเพลงนี้ขึ้นมาครับ
ก็ฝากติดตามนะคะ วง Magic Lamp ด้วยนะคะ
<laughs>